มาอีกแล้ว พี่น้องชาวลาว สุขสบายดีเด้อสงกรานต์ก็ให้มีความสุขมีแห้งมีเงินมีทองใช้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อ
คอย สมควรคงควรคอย โอ้โหพูดได้อ่ะสมควรคงควรคอย สมควรคงควรคอย
จังหวัดเชียงรายครับผมชายเรียง สวัสดีทักทายทุกท่านที่อยู่จังหวัดเชียงรายด้วยนะครับนี่
ใช่ครับ
Follow him, follow him.
พระคุณนะรู้ไหมพระอะไรบ้างนี่คือวัตถุมงคลของคนไทย คนต่างชาติชอบพระไทย เพราะฉะนั้น
Buddha.
หลวงปู่
ปรบมือให้ชาวต่างชาติสักครั้งครับ ดูสิฮะเขารักในความเป็นไทยแขวนพระด้วย
Show your Buddha, show your Buddha, yeah.
You know Buddha you know
Okay.
ใช่ครับ
Okay you speak for me นะ ชามเขียวคว่ำเช้า
ชามเขียวควันเท้า
ชามขาวคว่ำค่ำ
ชามขาวควันค่ำ
โอ้ โหพูด
You, you, you to act, act, act,
ชัดกว่าพ่อผมอีก
make the sound go up and go down.
เอ อ
Help that help.
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวคว่ำเช้า
ชามเขียวชามขาว
เออชามขาวคว่ำค่ำ
ชามขาวชามค่ำ
เออช่ำค่ำถูกต้องชามเขียวคว่ำเช้า
ชามเขียวชามค่ำ
ชามขาวช่ำช่ำ
ชามเขียวชามช้ำ
ถูกต้องปรบมือผมผิดเอง
น่ารัก Thank you.
อ่ะเพื่อนเขาเพื่อนเขาอีกสัก
No, where you come from? Korea. Stand up, Korea.
อ้าวโคเรีย
Yeah, my friend almost welcome from Korea already.
ครับ คำสมิดาคำสมิดาคำสมิดา
Already beautiful future you have follow him. Okay, say.
อ่า speak สมควรคงควรคอย สมควรคงควรคอย โอ้โหพูดได้อ่ะสมควรคงควรคอย สมควรคงควรคอย อ่ายายกินลำไย
ยายกียำไล่
น้ำลายยายไหลย้อย
ลำยาไหลเลย
โอเค thank you
Yeah, similar, similar.
ถูกต้อง เอาละฮะขอบคุณมาก ๆครับที่ร่วมสนุกกันครับขอบคุณมาก
Thank you.
ๆ ครับอ่ะปรบมืออีกทีหนึ่งนี่คือความน่ารักของทุกคนที่มาชมมวยนะฮะเอาละครับมาดูกันต่อครับคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้รับรองเฮ้เฮ้เฮ้สุดท้ายแล้วอยู่กับเราท้องสนามหลวงนี่คือซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งอย่างครับและคู่ต่อสู้ของเขาค่ำคืนนี้ครับขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับนักมวยมุมน้ำเงินเอตูเกียรติโพธิโอ้โหสวยงามมากครับพบกับนกตาดีครับ
อ่ะขอบพระคุณครับลุ้นกันต่อครับ อ่าดูคู่นี้ครับปิดท้ายรายการสำหรับ มวยไทยมหาสงกรานต์ World Water Festival นะครับ หลายหลายปีแล้วเราไม่ได้ใช้มณฑลพิธีท้องสนามหลวงทำกิจกรรมนะครับ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเชื่อว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้คงจะกลับมาพบกับแฟนกีฬา ได้พักผ่อนได้ผ่อนคลายนะครับช่วงมหาสงกรานต์ ขอบคุณคณะรัฐบาลด้วยครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกแผนกทุกฝ่ายนะครับ รวมถึงเจ้าหน้าที่ รักษาทำความสะอาดด้วยครับ ดูแลกันอย่างดีครับ เดี๋ยวก่อนจะลุกจบคู่สุดท้ายปิดท้ายนะครับใครที่มีขยะช่วยกันหยิบนะครับหยิบไปทิ้งในถังขยะนะครับ อย่าทิ้งเป็นภาระให้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดต้องทำงานเหนื่อยๆหนักๆนะครับ ใครถือขยะมาเขามีจุดแยกขยะเอาไว้นะครับ ฝึกเอาไว้ครับสร้างระเบียบวินัยครับคนไทย ประเทศไทยน่าอยู่ที่สุดในโลกแล้วครับแต่ว่าถ้าคนไทยเติมระเบียบวินัยเข้าไปนี่แม่จะยอดเยี่ยมเป็นอย่างยิ่งนะครับ อ่ะดูคู่นี้ครับ วีรศักดิ์สิทธิ์ชาสิงห์ครับกับเอตูเกียรติพลทิพย์ ขอบคุณน้องออมด้วยครับที่เราอยู่กับพวกเราห้าวันเลยนะครับ ไม่ต้องไปฟิตเนสนะครับเดินประมาณแปดกิโลนะครับห้าวัน แข็งแรงครับ อ่า ยิ้มสวยใช่ด้วย ถ้าพรุ่งนี้มาอีกวันผมว่ากรรมการต้องพาน้องออมกลับบ้านแน่ไม่รู้เป็นใครอะ นั่งอยู่ข้างๆผมซ้ายมือนะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับ อาจารย์ชาญชัย อ่ะไปดูคู่สุดท้ายครับ วีรศักดิ์กับเอตู โอ้โห เกียรติพลทิพย์นี่ไม่ธรรมดานะครับ มีค่ายมียิมอยู่ที่ประเทศอังกฤษโด่งดังมากครับ ให้กำลังใจวีรศักดิ์ครับ โอ้ยนับเลยครับ ไหวหรือเปล่าครับวีรศักดิ์ อ่าเป็นไรครับชาวต่างชาตินี่เขาเรียนรู้ตั้งใจอยู่แล้วครับ ดูมัดกล้ามดูร่างกายแม่กองเชียร์บอกต่อยดีต่อยดีวีรศักดิ์ต่อยมุมไหนก็ไม่รู้เออต่อย ไหวไหม อ้าวเสียงผู้หญิงนี่หว่าคือว่าเสียงผู้ชาย ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย เชียร์ผู้หญิง เชียร์ใครเชียร์วีรศักดิ์ใช่ไหมอ่าเชียร์วีรศักดิ์อ่าเดี๋ยวลุงช่วยเชียร์ด้วยลุงน้องช่วยเชียร์ด้วยอ่าขออนุญาตไม่เป็นกลางแล้วกันครับ โรเบิร์ตคอกเพื่อนผมอย่าโกรธอ่าไปใช่แล้วจะบอกว่าโรเบิร์ตคอกอย่าโกรธนะอย่าให้เชียร์แดงไปพอพอครับอาจารย์พอครับโอ้โหเอตูนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ
เออเออ
อ่ะไม่เป็นไรครับปรบมือให้ดังๆให้วีรศักดิ์นะครับปรบมือดังๆให้วีรศักดิ์ครับเอตูแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ
เร็วมาก
อ่า
เร็วสุดๆ
เพื่อนผมพามาแข็งๆทั้งนั้นครับโรเบิร์ตอย่าเพิ่งลงเอตูอย่าเพิ่งลง ฟอโต้รับรางวัลก่อนครับเอตูรับรางวัลก่อนอย่าเพิ่งลง อ่ารับรางวัลก่อน อาเชิญคุณสมจิตครับ
ขอบคุณครับ น้องไปนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครูดามศรีจันทร์ครับมอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะครับ ขอกราบเรียนเชิญครูดามครับ
ค่ะ ขอเชิญครูดามนะคะครูดามเองก็เป็นเพื่อนของมีนาที่เราบุกในเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการ
อ๋อ
ทำหลักสูตรในเรื่องของการที่จะผลักดันเรื่องของมวยไทยให้กับนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆแรกๆเราก็จะเน้นในเรื่องของโรงเรียนเอกชนแต่ปัจจุบันนี้มีความหลากหลายมากขึ้นแล้วก็หลักสูตรที่ครูดามได้ปั้นแต่งขึ้นมาตามหลัก ตั้งแต่ในอดีตแล้วก็นำมาใช้ในปัจจุบันนะคะก็อยากจะฝากไปถึงกระทรวงต่างๆค่ะนอกจากกระทรวงศึกษาแล้วยังต้องให้มากด้วยนะคะหลากหลาย
ครับ เอาละครับวันนี้ครับเป็นวันสุดท้ายที่เราเดินทางมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน
ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะ
รวมไปถึงคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬา รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มางานในวันนี้นะฮะ และวันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแม่เราอยู่กับมวยไทยรักมวยไทยในความเป็นอัตลักษณ์ของมวยไทย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณพี่น้องตาเนนะฮะ แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าสถิติ
ค่ะ
สูงที่สุดก็คือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น คนที่อยู่ท้องสนามหลวง
เยอะมากทีเดียวนะคะ
น่าชื่นชมมาก
ค่ะ I would like to say thank you for everybody to join with us tonight to experience the excitement of Muay Thai.
สบายดีอ่ะสบายดี
สบายดีพี่น้อง
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วพี่น้องชาวลาว สุขสบายดีเด้อสงกรานต์ก็ให้มีความสุขมีแห้งมีเงินมีทองใช้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อ ไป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 พอแล้ว
เดี๋ยวให้มันไปก่อน เดี๋ยวให้น้องเขาไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปตามลำดับ เดี๋ยว เอา มา เดี๋ยวจะถ่ายรูปกับอ้ายสมจิตก่อน บ่เสียใจเลยบ่เสียใจเลย
โอเคโชคดีนะ
ครับผม
ครับไป
โอ้ยอ้ายก่อนอีกทีนึงนะ โอ้ยฮักพี่น้องชาวลาว หนึ่งสองสาม ไอ้ไปเดี๋ยวเด้อไปเดี๋ยวเด้อไปเดี๋ยวเด้อ หลังจากที่จบมวยนะก็จะมีการ ถ่ายภาพนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศของขบวนแห่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นขบวนแห่ของ จังหวัดหนองคายนะครับพระธาตุพังพวนนะฮะสะพานมิตรภาพไทยลาว เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้กันครับมาฝั่งนี้กัน ความงามของขบวนแห่นะฮะท่านผู้ชมครับอันดับหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดเลยนะครับวันนี้ก็ถ่ายภาพบรรยากาศของขบวนแห่ ให้ท่านผู้ชมไปรับชมนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นนะฮะโอ้แปลกใจครับจังหวัดเชียงรายเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกัน จังหวัดเชียงรายครับผมชายเรียง สวัสดีทักทายทุกท่านที่อยู่จังหวัดเชียงรายด้วยนะครับนี่คือขบวนแห่ของจังหวัดเชียงรายครับผม ฝั่งนี้พญานาคสวยงามครับเป็นขบวนแห่นางนพมาศนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดเชียงใหม่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ จังหวัดเชียงใหม่สวยงามนะฮะท่านผู้ชมครับถัดไปก็จะเป็นจังหวัดหนองคาย พญานาคพญาพระธาตุพังพวน ฝั่งนี้จังหวัดขอนแก่นครับท่านผู้ชมครับ ขอนแก่นเมืองดอกคูณ ฝั่งนี้จังหวัดเลยนะครับสวยงามครับอันดับหนึ่งของขบวนแห่ นครพนมครับนครพนม ว้าว สวยงามพระธาตุพนมนะฮะ ฝั่งนี้จังหวัดสุโขทัยครับท่านผู้ชมครับสุโขทัยเมืองเก่า ฝั่งนี้จะเป็นสมุทรปราการนะฮะพระเจดีย์เกตพระเจดีย์กลางน้ำนะฮะ ว้าวสวยงามครับท่านผู้ชมครับ พระเจดีย์กลางน้ำฟาร์มจระเข้ใหญ่งามวิไลเมืองโบราณ สงกรานต์พระประแดงปลาสลิดแห้งรสดี พระเจดีย์กลางน้ำฟาร์มจระเข้ใหญ่งามวิไลเมืองโบราณสงกรานต์พระประแดง ปลาสลิดแห้งรสดีประเพณีรับวัว ครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรมนี่คือคำขวัญของจังหวัดสมุทรปราการ นางด่านอลังการเมืองนครหนึ่งเดียวของไทย ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจากฉานจากสารดีประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีครับผม ฝั่งนี้จังหวัดเลยนะครับได้อันดับที่หนึ่งของขบวนแห่สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ครับค่ำคืนนี้ค่ำคืนวันที่ สิบห้า เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสงกรานต์ไทยนะครับอยู่ที่ท้องสนามหลวงก็จบลงไปนะฮะค่ำคืนนี้มีการแสดงโดรนนะฮะมีการแสดงมวยไทยนะครับต่อสู้กับฝรั่งนะครับเมื่อกี้นี้บาวโบก็ได้ไปทักทายอ้ายสมจิตจงจอหอเพิ่นใจดีหลายหลายหากพี่น้องชาวลาวและก็ให้อวยพรสงกรานต์วันปีใหม่มื้อนี้บาวโบเองก็ถือว่าได้มีโอกาสมันจบพบพ่อมาอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะพี่น้องนะหลังจากมือแรกที่บาวโบเคยได้ไปถ่ายขบวนแห่สวยงามอลังการนี่คือขบวนแห่ผีตาโขนของจังหวัดเลยครับพี่น้องครับเป็นขบวนแห่ที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะของขบวนแห่มื้อนี้บาวโบเองกับมีโอกาสได้มาทักทายพี่น้องฝากท่านผู้ชมนะฮะท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของบาวโบนะทำมากก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบาวโบเด้กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ค่ำคืนนี้สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดี เอาล่ะพี่น้องสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะสงกรานต์เนาะพี่น้องวันสงกรานต์ไทยและกับปีใหม่ลาวบาวโบเองในนามที่เป็นยูทูบเบอร์มีผู้ติดตามหลักหมื่นกสิขออวยไส้ทุกท่านจงโชคดีมีชัยร่ำร่ำรวยด้วยอย่าเจ็บอย่าจนเนาะพี่น้องเนาะคิดสิ่งใด ให้สมปรารถนาขอให้กิจการรุ่งเรืองครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมื้อนี้บาวโบเองกะมาอวยพรให้ทุกท่านเพียงส่ำนี้สำบายดีสวัสดีครับ ค่ำคืนวันที่ สิบห้า สงกรานต์นะฮะคืนวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่ท้องสนามหลวงนะครับท่านผู้ชมครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มเกือบจะสี่ทุ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับ ท้องสนามหลวงคืนวันที่ สิบห้า เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ค่ำคืนนี้นะฮะท้องสนามหลวงกลายเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งถนนราชดำเนินนอกนะฮะ หน้ากระทรวงกลาโหม เป็นแบบนี้แล้วครับ เป็นแบบนี้คือเป็นแบบไหนคือเป็น วันสงกรานต์วันสุดท้ายนะวันที่สิบห้าของการ เฉลิมฉลองเล่นสงกรานต์ที่ท้องสนามหลวง ค่ำคืนนี้ไม่มีรถวิ่งนะฮะบนถนนราชดำเนินจะมุ่งหน้าไปแปลงนามนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปเอ่อเสาชิงช้าเนี่ยฮะหน้าว่าที่ว่าการคนเมืองเนี่ยฮะกรุงเทพมหานคร โอ้ค่ำคืนที่สวยงาม ค่ำคืนวันสงกรานต์